สวัสดีค่ะครูปุ๊กกี้นะคะนักกิจกรรมบำบัดประจำคลินิกบ้านปันนาพัฒนาการเด็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแชร์เกร็ดความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆเนาะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไป ฝึกลูกนะคะเมื่อลูกอาจจะมีพัฒนาการล่าช้านะคะที่ไม่เหมาะสมกับวัยนะคะเช่นลูกอาจจะพูดช้านะคะหรือว่าพูดยังไม่ได้พูดเป็นภาษาการ์ตูนหรือว่าไม่นิ่งนะคะครูปุ๊กกี้ก็จะมาแชร์ทั้งหมด5เทคนิคนะคะ ข้อแรกเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องให้น้องเนี่ยออกกำลังกายนะคะเพื่อให้น้องสลายพลังงานนะคะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่น้องไม่สามารถพูดได้เนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ว่าสมองนะคะของน้องเนี่ยในการประมวลผลระบบบูรณาการของ ระบบประสาทพื้นฐานนะคะเช่นในเรื่องของ การรับความรู้สึกนะคะระบบข้อต่อนะคะหรือระบบ เวสติบูล่าที่เป็นน้ำในหูนะคะอาจจะยังไม่ดีมากพอนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะน้องจะมองหน้าสบตาในเรื่องของการมองเห็นนะคะน้องก็อาจจะยังไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยการกระตุ้นสมองหรือให้น้องได้สลายพลังงานให้น้องได้เคลื่อนไหวให้น้องได้วิ่งให้น้องได้ลอดนะคะได้หมุนได้แกว่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นการออกกำลังกายก็จะช่วยได้นะคะเพื่อเมื่อเซลล์สมองน้องแข็งแรงขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อตาเริ่มจดจ่อขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเราฝึกน้องพูดเนี่ยน้องก็จะพูดได้ดีขึ้นนะคะเชื่อมโยงไปที่ข้อ2นะคะข้อ2ก็คือว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเริ่มที่จะพูดคุยกับน้องเนาะให้น้องมองหน้าสบตากับคุณพ่อคุณแม่นะคะมี eye contact เล่นด้วยกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ให้น้องพูดคำง่ายๆนะคะเช่น R U E A O นะคะให้น้องอ้าปากกว้างๆแลบลิ้นนะคะขณะที่เล่นด้วยกันเนาะให้พูดสิ่งของหรือท่าทางกริยาต่างๆที่เป็นคำนามนะคะน้องจะพูดคำนามได้ก่อนเนาะในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะเช่นกินเนาะ ข้าวแม่หม่ำอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะพูดได้ดีขึ้นนะคะข้อ3นะคะขณะเดียวกันเนาะ เราอาจจะต้องดูเนาะว่ากล้ามเนื้อน้องยังแข็งแรงหรือเปล่ากล้ามเนื้อปากกล้ามเนื้อลิ้นอาจจะต้องช่วยนะคะอาจจะต้องมีการนวดเนาะ นวดกระพุ้งแก้มนะคะนวดบริเวณรอบปากนะคะแล้วก็ฝึกให้น้องออกเสียงอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้น้องพูดได้ดีขึ้นเร็วขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะต้องอ่านนิทานนะคะกระตุ้นพัฒนาการทางภาษาร้องเพลงง่ายๆนะคะเล่นด้วยกันน้องก็จะพูดได้ดีขึ้น นะคะแล้ว นอกจากเหนือจากนี้นะคะก็อาจจะให้ทำกิจกรรมที่สนุกสนานเนาะเช่นให้เป่าฟองสบู่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะหรือว่าเป่าเทียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้เนาะน้องก็ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายเนาะ ให้ นวดกล้ามเนื้อปากนะคะ ฝึกให้ออกเสียงเนาะง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ หรือกิจกรรมที่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่สำคัญเลยก็คือต้องเล่นนะคะ เล่นกับน้องมีปฏิสัมพันธ์กับน้องให้น้องอาจจะเล่นตามวัยนะคะร้อยลูกปัดต่อบล็อกเพื่อฝึกสมาธินะคะ มันจะทำให้เซลล์สมองแข็งแรงขึ้นนะคะ น้องก็จะจดจ่อมองหน้าสบตาดีขึ้น แล้วน้องก็จะเริ่มพูดได้ดีขึ้นนะคะเนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องชื่นชมน้องนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็ทำร่วมกันบ่อยๆเนาะอย่างน้อยก็คือต้องทำทุกวันหรือความถี่อย่างน้อย3ครั้งต่อสัปดาห์จำนวนชั่วโมงในการทำก็คืออาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ ถ้าได้ดีขึ้นก็อาจจะเพิ่มเป็น40 นาทีหรือ1ชั่วโมง น้องก็จะเริ่มพูดนะคะ ได้ดีขึ้น ค่ะเนาะวันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เป็นความรู้ในเรื่องของการฝึกลูกๆนะคะ ในกรณีที่น้องยังไม่พูดหรือพูดช้า แล้วก็มีภาวะที่ไม่นิ่งนะคะค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ